ง่ายกว่าที่คิดเลย
ก็ได้นับยกแรกครับ
ลูกนั้นจังหวะที่ได้นับนี่เราเป็นลูกซ้อมเลยไหมหรือว่า
ก็ลูกซ้อมฮุกขวาครับ
ลูกขวานี่คือเป็นลูกซ้อมมาจากค่ายเลย
ครับ
คิดไหมว่าเกมมันจะง่ายกว่ามันจะง่ายกว่าที่คิดมาหรือเปล่า
ก็ไม่คิดแล้วว่าจะง่ายครับ
เราวางเกมวางแผนมาสู้กับเขายังไง
ก็ตั้งใจจะเอาน็อกครับเพราะมีรางวัลหลายอย่างแต่เอาน็อกไม่ได้ครับ
อ๋อ
และเราก็ไม่กล้าประมาทด้วยครับ
อ๋อเพราะว่าอย่างที่ทราบเลยว่ารอบนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ฝรั่งเก่งๆหลายคนแต่วันนี้ดูเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยหลังจากที่เราได้นับ
ใช่ครับ ครับ เป็นเพราะว่าเราได้นับแล้วเข้าทางเราพอดีต่อยง่ายขึ้นครับ
พอได้งับมันก็ต่อยง่ายขึ้นนะได้นับตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับ ครับผม
ทำให้สองยกที่เหลือนี่เราก็สบายๆเลย ถ้าไม่ได้นับลูกนั้นนี่เราจะสู้ในรูปแบบไหนครับ
ก็มันต้องแลกครับเพราะมวย3 ยก จังหวะได้นับมันก็อะไรก็สบายไปหน่อยครับ
ก็คือได้นับเราก็ไม่ ประมาทก็เน้นป้องกันตัวเพราะว่าเดี๋ยวพลาดมาก็เสียของอีก
ใช่ครับ ครับ ครับ
วันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ยังก็พอใจดีครับเพราะว่าเราก็เพิ่งศึกมาด้วยครับยังซ้อมได้ไม่ดีเท่าไหร่
หลังจากที่เราชกไฟล่าสุดที่ชนะน็อกยกแรกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปบวชกี่เดือนครับที่เราหยุดไป
ครับ ก็เดือนหนึ่งพอดีครับแล้วก็เริ่มเข้าซ้อมครับ
แล้วร่างกายมันเป็นไงจากที่บวชกลับไป
ก็หยุดมาเดือนหนึ่งแล้วก็ เข้าซ้อมได้10 วันมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็
แต่ว่าไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่ากลับมาหายใจไฟหนึ่งแล้วเป็นไงกลับมาหายใจไฟแล้วร่างกาย
เร่งได้ไม่เท่าไหร่ครับ ไฟหน้าดีหน่อยครับ ก็ดีครับดีครับนัดแรกได้เจอฝรั่งก่อนครับก็
เป็นความโชคดีได้เจอฝรั่งถ้าเจอเพชรดำยอดธงธงน้อยก็น่าจะเหนื่อยหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นความโชคดีได้เจอฝรั่งก็ทำให้มีแต้มตุนไว้ก่อน
ครับ
แต่ว่าชุดหลังๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจครับก็ไฟต์ต่อไปก็น่าจะเจอสมิงเดชครับก็จะซ้อมให้เต็มที่
พอเจอคนไทยแล้วเนี่ยความกังวลกดดันเรามีบ้างไหม
มันก็คนไทยมันก็ดีกว่าต่างชาติครับเราก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ
อย่างที่รู้ดีว่ากระดูกการผัดมวยของคนไทยดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในมวยรอบนี้เราคิดว่าใครที่ว่าดูแล้วน่าจะสู้ยากที่สุด
ก็ผมว่ายากทุกตัวครับเพราะว่าแต่ละคนสมิงเดชก็ต่อยยากครับทรงเดียวกันเพชรดำก็ทรงเดียวกัน
แล้วถ้าได้เจอกับธงน้อยเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ธงน้อยครับเพื่อนกันครับ
เพราะในแนวโอกาสข้างหน้าถ้าเกิดได้เจอกันก็คงต้องต่อย
ถ้าได้เจอกันก็ต้องต่อยครับเพราะว่าทางคนต่างมีใช่อย่าง
ทางมวย ต่างมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่
มีหน้าที่ครับใช่ครับ
บนเวทีแต่ว่าเป็นแฟนหลายคนกลัวว่าจะต่อยกันไม่เต็มที่เรายืนยันหน่อยได้ไหม
ครับเพื่อนกันไปที่หลังครับ โอ้3 ล้านพี่ มันไม่ใช่เงิน1,000 2,000ครับ
คือว่า
ผมว่าทุกคนก็ต้องเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว
3 ล้านเพื่อนก็เพื่อนเถอะว่ากันทีหลังบนเวทีทำหน้าที่ก่อน
ใช่ครับ แล้ว โอกาสถ้าได้เจอกันคงเจอกันนัดตัดเชือกประมาณนี้ครับไม่นะถ้าต่างคนต่างชนะนะครับเข้ารอบลึก ก็มันอยู่คนละกรุ๊ปพอดีครับ
อยู่กันกูพอดีน่าจะ
ถ้าจะเจอก็คงจะเจอนัดตัดเชือก
ตัดเชือก
หรือว่าถ้านัดชิงครับ
ใครหลุดก็คือมันคงไม่ได้เจอกัน
และอย่างนัดตัดเชือกใครๆก็อยากเข้าชิงครับเป็นไปไม่ได้ครับที่จะต่อยแบบไม่เต็มที่ครับ
เรายืนยันว่าสู้กันเต็มที่เพื่อนไว้ที่หลัง
ครับ ครับ
เงิน3 ล้านใส่ไม่มองหน้าเลย
ใช่ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้าง
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จเก็บแต้มนะครับ ก็ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยครับผม